ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปด้วยเถิด และช่วยเปิดทาง ทำมาหากิน ให้แก่ข้าพเจ้า จงอยู่ดีกินดี มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ สิ่งใดที่ชอบ ประกอบด้วยคุณธรรม ขอให้จงสำเร็จ ขอให้จงสำเร็จ สมดังเจตนา ทุกประการเทอญ
สาธุ
พนมมือไว้ก่อนนะครับ ให้พระท่านเป็นตัวแทนเจ้ากรรมนายเวรพร้อมทั้งอโหสิกรรมให้นะครับ
อาตมาภาพขอเป็นตัวแทนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย กรรมอันใดที่โยมได้เคยกระทำผิด